行くぞこれ。雄英全員音でやるぜ。
สิ้นสุดเดือนมีนาปี สองพันยี่สิบ ไปอย่างสวยงามนะครับสำหรับโอตาคุอย่างเราๆที่ไม่ค่อยจะได้สนโลกภายนอกกันสักเท่าไหร่แต่กว่าจะผ่านสามเดือนแรกของปีมาได้เนี่ยก็เรียกได้ว่ายากลำบากใช้ได้เลยนะครับต้องพบเจอเหตุการณ์มากมายอะไรไม่รู้ตั้งหลายอย่างกว่าจะผ่านมาถึงจุดนี้ได้ทั้งการต่อสู้ของมิโดริยะกับชิซึกิที่มีอนาคตของน้องเอลิเป็นเดิมพัน
ワンフォーオールフルカウルひゃくパーセント。
ห้องน้ำ มิตรภาพ และความทรงจำที่สุดแสนประทับใจของสิ่งลี้ลับกับผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง
ご褒美？元気の出るおまじない？
เหตุการณ์ดีๆเหล่านี้แหละครับเป็นเครื่องพิสูจน์อย่างดีเลยว่าปี สองพันยี่สิบ ปีนี้จะต้องเป็นอีกปีหนึ่งที่ไม่ธรรมดาสำหรับโอตาคุอย่างเราๆอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้ผมปลื้มจากช่องทายกับ
ผมเกมจากช่อง เอฟ เอฟ เอ จะมาพาทุกคนไปรู้จักกับบรรดาอนิเมะน่าดูที่กำลังจะมาใหม่ในเดือนเมษายนเดือนนี้กันครับ
よいよいどんだよ。
หลังจากที่ซีซั่นที่หนึ่งได้สร้างความประทับใจมากมายทิ้งไว้ให้เรา สิบสอง ตอนในปี สองพันสิบเก้า และปีนี้สตูดิโอ เอ วัน Picture ก็ขอกลับมาสานต่อเรื่องราวความฮาน่ารักน่ารักของสงครามความรักระหว่างเขาและเธอกันต่อในคางูยะซามะวะโคคุราเซนไตซีซั่นสอง สารภาพรักกับคุณคางูยะซะดีๆ ภาคสอง
風に吹かれて風に吹かれ。飯野美子ちゃんか。
有名人なのか。
はじめましてでしょうか、白金前会長。
โดยซีซั่นที่สองนี้ทางสตูดิโอ เอ วัน Picture ที่เป็นสตูดิโอทำซีซั่นที่หนึ่งก็ยังคงกลับมารับหน้าที่สานต่อเรื่องราวเหมือนเดิมครับพร้อมกับทีมงานชุดเดิมทุกคนด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพของภาคต่อของอนิเมะเรื่องนี้อาจจะไม่ต้องเป็นห่วงเลยก็ว่าได้เพราะสตูดิโอ เอ วัน Picture สตูดิโอนี้ทำผลงานซีซั่นแรกออกมาได้ดีงามมากๆทั้งความสวยงามของลายเส้นกับการลำดับภาพ เอ วัน Picture สามารถดึงอารมณ์ของผู้ชมอย่างเราๆได้อยู่หมัดจริงๆครับเนื้อเรื่องย่อของซีซั่นที่หนึ่งจะกล่าวถึงสภานักเรียนของโรงเรียนบันชูจินอย่างรองประธานสาวชิโนมิยะคามุยะและประธานนักเรียนหนุ่มอย่างชิโรกาเนะมิยุกิสองหนุ่มสาวจากตระกูลใหญ่ที่ร่ำรวยและมีผลการเรียนในระดับอัจฉริยะหลังจากที่ทั้งสองคนได้ทำงานร่วมกันได้สักระยะทั้งสองคนก็เริ่มมีใจให้กันและกันแต่ด้วยท่าทีของทั้งสองคนที่ดูหยิ่งในศักดิ์ศรีชอบทำตัวเหมือนกับว่าไม่รู้สึกอะไรกับอีกฝ่ายเพื่อปิดบังความรู้สึกของตัวเองจึงทำให้ความรักและความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนี้ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยตั้งแต่ตอนที่หนึ่งจนถึงตอนจบของซีซั่นที่หนึ่งแถมสมาชิกในสภานักเรียนของโรงเรียนบันชูจินก็ไม่ได้มีแค่สองคนนี้ด้วยสิยังมีทั้งคุณฟูจิวาระจิกะที่มีตำแหน่งเป็นเลขาที่ชอบมาขัดจังหวะดีๆของทั้งสองคนเสมอ
へえ、こう。うん。
และอิชิกามิคุงที่เป็นเหรัญญิกก็ใช่ย่อยนะครับ ตอนแรกๆก็ปกติดี แต่พอเจอคุณคามุยะที ท่าทีของเขาก็ดูเปลี่ยนไป ไม่รู้ทำไม
これ恐怖の感情っぽいぞ。
และในซีซั่นที่ สอง นี้ สภานักเรียนของโรงเรียนบัญชูจินจะมีสมาชิกมาเพิ่มอีกคนหนึ่งครับ เขามีชื่อว่ามิโกะอิโนะที่เขาจะมารับหน้าที่เป็นฝ่ายบัญชีของสภานักเรียน คุณอิโนะเขาเป็นคนที่มีเจตจำนงที่เข้มแข็ง และหลงรักในความยุติธรรม และดูเหมือนว่าเขาจะแอบมีใจให้ประธานนักเรียนพระเอกของเราซะด้วย เอาละสิครับ เรื่องราวของซีซั่นที่ สอง จะเป็นเช่นไรต่อไป คุณคามุยะจะได้สารภาพรักกับประธานนักเรียนหรือไม่ หรือว่าคุณอิโนะจะชิงสารภาพรักตัดหน้าไปซะก่อน ก็ต้องไปติดตามกันต่อในคามุยะซามะวะโคคุราเซนไตซีซั่นสองที่จะเริ่มฉายตอนแรกในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนปีนี้ครับ
どうだっていいでしょ、そんなこと。
あともう一つ、私の依頼、聞いてもらえるかしら。
หลังจากที่คำถามนี้ได้ถูกถามทิ้งไว้ในปี สองพันสิบห้า และอย่างที่แฟนๆยาฮาริรู้กันดีว่ามันเป็นคำถามที่เอ่ออย่าว่าแต่คำตอบเลยครับแม้แต่คำถามเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไรนี่แหละครับคือที่มาสั้นๆที่ว่าทำไมเราต้องดูอนิเมะภาคต่ออย่างยาฮาริโอเรโนเซชุนเลิฟคอมเมดี้วะมาจิกาเตรุคังกะแล้วชีวิตรักวัยรุ่นของผมมันต้องไม่สดใสเลยสักนิดซีซั่นที่สาม
เราโดยสรุปก็คือ เจ้าพวกโง่เง่าที่สนุกสนานกับชีวิตวัยรุ่น จงแตกสลายไปซะ
そっと時を待つよ。
ซึ่งเนื้อเรื่องของสองซีซั่นแรกจะเกี่ยวกับเด็กหนุ่มม.ปลายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าฮิคิงายะฮาจิมังชายผู้ที่มีปมหลายอย่างจึงทำให้เขาได้เลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนด้วยความโดดเดี่ยวปิดกั้นตัวเองจากคนรอบข้างไม่มีเพื่อนฝูงไม่มีแฟนไม่เข้าหาสังคมไม่ทำกิจกรรมชมรมแต่แล้วอาจารย์ฮิราสึกะก็ทำให้เขาได้มีโอกาสพบกับคุณยูกิโนชิตะยูกิโนะหรือชื่อเล่นก็คือคุณยูกิโนนสาวม.ปลายอัจฉริยะที่มีนิสัยเยือกเย็นและออกจะซึนๆนิดๆหน่อยๆแต่กลับปลีกตัวเองออกมาจากผู้คนเช่นเดียวกับฮาจิมังและคุณยุยกาฮามะยุยสาวม.ปลายที่มีนิสัยแสนร่าเริงและสดใสตลอดเวลานั่นเองซึ่งหลังจากที่ทั้งสามคนได้พบกันก็ทำให้ชีวิตวัยรุ่นของพวกเขาได้เปลี่ยนไปซึ่งพวกเขาก็ได้ร่วมมือกันช่วยกันแก้ปัญหาชีวิตให้กับเพื่อนร่วมชั้นคนอื่นๆไปมากมาย แต่ทั้งเขาและเธอก็ยังไม่สามารถที่จะปลดล็อกปมชีวิตของตัวเองได้เลย รวมไปถึงความสัมพันธ์ที่ยังดูไม่ค่อยจะลงตัวของทั้งสามด้วยสำหรับยาฮาริซีซั่นสามซีซั่นสุดท้ายนี้ประกาศออกมาแล้วว่าจะมีทั้งหมด สิบสอง ตอนโดยเนื้อเรื่องหลักจะดัดแปลงมาจาก light novel สามเล่มสุดท้ายซึ่งถือว่าเป็นบทสรุปเรื่องราวทั้งหมดของตัวละครทุกคนรวมถึงปมปัญหาชีวิตที่ถูกปูมาตลอดเรื่องในสองซีซั่นที่ผ่านมาและสุดท้ายนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันว่าเส้นทางชีวิตของตัวละครทุกคนจะเป็นเช่นไรต่อไปก็ต้องมารอลุ้นพร้อมกันในวันที่ เก้า เมษายนปีนี้กันครับ
せっかくのお天気に家の中にいるのももったいないし。そうしましょうか、キリト。
หลังจากที่คิริโตะสูญเสียยูจิโอะผู้เป็นเพื่อนรักของเขาไป คิริโตะก็กลายเป็นผักตกนั่งงอม ไม่มีกระจิตกระใจที่อยากจะทำอะไรต่อ คุณอลิสกับคุณอาซินะจึงต้องผนึกกำลังกันรับหน้าที่นำทัพแทนคิริโตะเพื่อใช้สงครามในการยุติสงคราม และในตอนสุดท้ายของ part one นั่นเอง คุณชินอนก็ได้ปรากฏตัวออกมาอย่างอลังการ
連射できない。
ผมคงไม่ต้องพูดอะไรให้มันมากความน่ารำคาญมากมาย ถ้าใครเป็นแฟนของ Sword Art Online มาตั้งแต่ภาคแรกจนถึงภาค Alicization War of Underworld Part หนึ่ง แล้วแล้วก็ทุกคนก็ต้องอยากดู Part สอง อยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดา วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปี สองพันยี่สิบ ปีนี้ มาร่วมเป็นสักขีพยานพร้อมกัน กับบทสรุปของมหาสงครามครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ Sword Art Online
キリト。勝者は反逆者連合。お粗末。
หลังจากที่พวกโซมะสามารถคว้าชัยชนะจากการแข่งเรนไทโชคุเกคิกับสิบหัวกะทิมาได้ โซมะก็กลายเป็นสิบหัวกะทิอันดับหนึ่งคนใหม่ คุณเอเลนาเองก็ได้รับตำแหน่งผู้อำนวยการมาครอบครอง ทุกคนได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำ ซึ่งพอฟังดูแล้วทุกอย่างมันก็จบลงไปด้วยดี ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรมันไปโดนใจให้ เจ ซี Staff ทำโซมะภาคต่อออกมาเป็นภาคที่ ห้า ที่มีชื่อว่าโชคุเกคิโนะโซมะโกอุโนะโซระยอดนักปรุงโซมะซีซั่นที่ ห้า ซึ่งในซีซั่นที่ ห้า ซีซั่นนี้โซมะจะต้องต่อสู้กับศัตรูหน้าใหม่มากมายจากการแข่งขันทำอาหารในงาน The Bull ที่เป็นงานแข่งขันทำอาหารระดับโลก โดยมีคู่แข่งหรือตัวร้ายหลักของภาคนี้ เป็นชายที่มีชื่อว่าอาซาฮิไซบะหรืออาซาฮินาคิริผู้ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องต่างแม่ของคุณเอลินะนั่นเอง บทสรุปของเรื่องโชคุเกคิโนะโซมะหรือมหากาพย์แห่งการทำอาหารของอนิเมะเรื่องนี้ จะลงเอยยังไงกันแน่ ถ้าอยากรู้คำตอบของคำถามนี้แล้วก็ต้องไปติดตามกันต่อในโชคุเกคิโนะโซมะโกอุโนะโซระที่จะฉายในวันที่ สิบ เมษายนปีนี้กันครับ
ผมคิดว่าพวกเราสองคนน่าจะแนะนำอนิเมะภาคต่อกันมาเยอะพอสมควรแล้ว คราวนี้มาถึงคิวบรรดาอนิเมะมาใหม่ไร้ภาคต่อที่น่าดูไม่แพ้กับภาคต่อของอนิเมะสี่เรื่องที่ผ่านมาอย่างแน่นอน เรื่องแรกที่เข้าข่ายอะไรแบบนั้นก็คงจะไม่รอดพ้นอนิเมะเรื่องนี้อย่างแน่นอนกับเกรฟเนียทายาทอสูรเกรฟเนียเนี่ยเป็นอนิเมะที่สร้างจากมังงะแนวแอคชั่นที่ได้รับการตีพิมพ์มาตั้งแต่ปี สองพั พันสิบห้า จนปัจจุบันนี้ได้มีมังงะออกมาแล้วทั้งหมด เจ็ด เล่ม โดยที่เกฟเนียเนี่ยมันจะว่าด้วยเรื่องราวของทากายะชูอิจิที่ดูจากภายนอกแล้วเขาก็คือเด็กม.ปลายธรรมดาธรรมดาทั่วๆไปแต่แท้จริงแล้วตัวของเขาเองนั้นได้ปกปิดความลับบางอย่างซ่อนเอาไว้อยู่นั่นก็คือพลังพิเศษประหลาดที่ทำให้ตัวเขานั้นสามารถกลายร่างเป็นชุดตุ๊กตาได้และระหว่างที่เขากลายร่างเป็นตุ๊กตานั้นเขาจะมีพละกำลังที่สูงมากชูอิจิก็ได้ปกปิดความลับนี้มาโดยตลอดครับจนกระทั่งความลับนี้ก็ได้ถูกค้นพบโดยคุณอาโอกิแคร์รุ่นน้องที่เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันพวกเขาทั้งสองคนจะต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่มีพลังเหมือนกับชูอิจิพวกเขาจะต้องร่วมมือรวมร่างกันเพื่อเอาชนะศัตรูเหล่านั้นไปให้ได้ไปพร้อมกับการค้นหาคำตอบที่มาของพลังของชูอิจิอะไรคือเหตุผลที่ทำให้เขากลายร่างเป็นชุดตุ๊กตาได้และอะไรคือเหตุผลที่พวกเขาต้องต่อสู้การต่อสู้ของทั้งสองคนจะลงเอยและจบลงอย่างไรก็ต้องไปติดตามกันต่อในเกรฟเนียทายาทอสูรที่จะเริ่มฉายในวันที่ ห้า เมษายนปีนี้นะครับ
บี เอ็น เอ Brand New Animal ขอพูดชื่อเรื่องก่อนเลยก่อนที่ทุกคนจะกดกอคลิปไปอนิเมะเรื่องต่อไปเพราะเห็นว่าอนิเมะเรื่องนี้มันไม่ค่อยน่าสนใจถ้าใครที่กำลังคิดแบบนี้อยู่คุณกำลังคิดผิดอย่างแรงเพราะ Brand New Animal เป็น original อนิเมะจากสตูดิโอ Trigger ที่เป็นสตูดิโอที่สร้างอนิเมะ original ดีๆมาแล้วมากมายหลายเรื่องทั้ง Kill la Kill Little Witch Academia และ Darling in the Franxx อนิเมะเหล่านี้เพียงพอที่จะทำให้ทุกคนรู้สึกสนใจอนิเมะเรื่อง บี เอ็น เอ เรื่องนี้หรือยังครับ ถ้ายังไม่เพียงพอมาฟังเรื่องย่อของอนิเมะเรื่องนี้กันดีกว่า โดยในเรื่องย่อของ บี เอ็น เอ จะอยู่ในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ประวัติศาสตร์การมีอยู่อันดำมืดของมนุษย์สัตว์เริ่มจะสว่างขึ้นมาบ้าง เพราะอยู่มาวันหนึ่งคาเงโมริมิจิรุได้กลายเป็นมนุษย์สัตว์ทานุกิและพบกับมนุษย์ที่กลายเป็นหมาป่าอย่างโอกามิชิโร่ที่เมืองเฉพาะของเหล่ามนุษย์สัตว์อนิมะซิตี้และในระหว่างการตามหาความลับของปริศนาบางอย่างนั้นทั้งสองคนก็ได้เข้าไปพัวพันกับเรื่องที่ไม่ได้คาดคิด ส่วนเรื่องราวของทั้งสองคนจะเป็นเช่นไรต่อไป ก็ต้องไปติดตามต่อกันในวันที่ แปด เมษายนปีนี้กันครับ
昔おじいちゃんとお散歩したの思い出すな。うーん、気持ちいい。
พวกผมแนะนำอนิเมะแนวเครียดๆมาหลายเรื่องแล้ว เรื่องสุดท้ายของคลิปนี้ผมก็ขอแนะนำอนิเมะที่จะทำให้ทุกคนรู้สึกผ่อนคลาย สบายๆสไตล์นอนๆบิโยริกันสักหน่อยละกันนะครับ กับอนิเมะที่มีชื่อว่าโฮคาโกะเทโบนิชิโดยที่อนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมันจะว่าด้วยเรื่องราวของคุณฮินะที่ย้ายมาอยู่ในเมืองใกล้ๆกับทะเล และที่นั่นเธอได้พบกับรุ่นพี่ที่โรงเรียน และถูกพาเข้าชมรมแปลกๆ ซึ่งชมรมนี้เนี่ยหลังเลิกเรียนก็จะชวนกันไปตกปลาและนำปลาที่ตกได้นั้นมากินกัน เป็นอนิเมะที่จะคอยถ่ายทอดความสนุกของการตกปลาผ่านมุมมองของสาวมปลายบ้านนอกบ้านนอกกลุ่มหนึ่งที่แค่ดูตัวอย่างพวกผมก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของทะเลแล้ว มาผ่อนคลายและปล่อยวางทุกอย่างไปพร้อมกันกับอนิเมะที่มีชื่อว่าโฮคาโกะเทโบนิชิเรื่องนี้ในวันที่ เจ็ด เมษายนปีนี้นะครับอนิเมะทั้งหมดที่พวกผมแนะนำมานี้เป็นอนิเมะที่พวกผมสนใจจะดู และอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ดูกันนะครับไม่ใช่อนิเมะทั้งหมดที่จะมาในเดือนเมษาเพราะฉะนั้นก็ขอละครับอย่ามาดราม่าว่าทำไมถึงไม่มีเรื่องนั้นทำไมถึงไม่มีอนิเมะเรื่องนี้ พวกผมแค่มาทำหน้าที่เป็นไกด์เบื้องต้นสำหรับทุกคนที่ยังไม่รู้ว่าจะดูอะไรดีเท่านั้น และถ้าเกิดว่าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ และก็กด Subscribe ให้กับช่องทายแล้วก็ช่อง เอฟ เอฟ เอ Fun for All ช่องของเพื่อนผมด้วยแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปผมต้องขอบคุณรายชื่อทุกคนที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ donate มาเป็นกำลังใจให้กับผม ขอบคุณทุกคนมากๆเลยแล้วกันนะครับยังไงผมขอฝากแฟนเพจแล้วก็ช่องสำรองด้วยแล้วกันนะครับ ฝากไปกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมปื้มจากช่องทายกับ
ผมเกมจากช่อง Fun for All
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ